สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับวันนี้ผมได้ตัดพวกก้นขวดอะไรเงี้ยก็มีช่วงของฝาขวดเนี่ยเหลืออยู่กันเยอะเลยทีเดียวก็ว่าจะนำไปทิ้ง แต่ก็คิดว่าน่าจะเอามาทำประโยชน์อะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมานำเสนอให้รับชมกันนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นถุงเกลือนะครับ ผมตามปกติผมก็จะใช้ ยางเนี่ยนะครับรัดนะครับ หรือว่าบางทีนะครับที่บ้านก็ รัดแน่นแล้วก็บางทีเรารีบๆใช้เนี่ยมันก็จะดึงไม่ค่อยออกนะครับ ผมเนี่ยมันดึงยาก แล้วก็ ยัง มีพวกถุงต่างๆอีกหลายอย่างนะครับ ผมแล้วก็นี่ก็เป็นถุงพริกป่นนะครับพอดีผมถ่ายมาใส่ถุงใหม่ก็ว่าจะ เอามาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของฝาขวดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปตัดเนี่ยขอบที่ มันไม่เรียบเนี่ยตัดให้มันเรียบเลยนะครับ ผมนี่ตัดออกเลย ครับ โอเคเรียบร้อยทีนี้เราเอาฝาออกก่อนนะครับ ทั้งสองอันเลย นี่ก็เป็นตัวอย่างในการสาธิตนะครับผม เมื่อเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เอาเนี่ยนะครับ ถุงเนี่ยปลายถุงเนี่ยนะครับนี่ เอาสอดใส่เลยนะครับ ผมนี่ใส่ที่ฝาขวดอย่างนี้นี่ แล้วก็เราก็พับลงมานะครับ พับลงมา ให้ มิดขอบนะครับ มันจะมีข้ออยู่นะครับ แล้วก็หายางนะครับยางวงเนี่ยนะครับ นำมารัดนะครับ รัดขอบถุงกับ ปาก ฝาขวดเนี่ยนะครับ ให้มัน แน่นเลยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เอา ฝามาปิดครับผมนี่ สะดวกเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเปิด เทเกลือนะครับ ก็แค่เปิดฝาขวดนะครับ แล้วก็เท ที่เราก็ไม่ต้องใช้ ยางวงมารัดแล้วครับ เปิดปิดได้สะดวกเลยนะครับ โอเคไหมครับนี่ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ ใส่ กับ ถุงพริกป่นนะครับนี่ ก็โอเคนะครับผม ใช้ได้เลยนะครับนี่แทนที่ว่าจะทิ้งก็นำมาทำประโยชน์ได้นะครับโอเคท่านใดที่มีความสนใจก็ลองนำไปทำได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยแล้วก็สะดวกในการเปิดในการปิดนะครับ โอเคคลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ